สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับ map Pressure Wash Simulator กันอีกนะครับ โดยอันนี้เราจะมา map ที่2แล้วนะครับ เป็นโซนของการล้างสวนผักนั่นเองนะครับ โหนี่ฉีดรั้วกันเลยครับโหสกปรกสุดๆ ช่วยเขาล้างนะครับ แรงดันน้ำของเราครับโห หมดแล้วครับนะครับ ดูเส้นทางครับโหนี่ทางที่ขึ้นมาจากทะเลนะครับ น่าจะไม่เคยล้างมาประมาณล้านกว่าปีแล้วครับ เจ้าของบ้านเขาอาจจะไม่ว่างนะครับ อาจจะไปทำงานที่ต่างประเทศ ทิ้งสวนให้เราแบบพนักงานคลีนนิ่งนะฮะทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ นี่มีเพื่อนมาช่วยล้างนะครับ โอ้โห เกลี้ยงเลยครับ มาช่วยกันทำความสะอาดนะครับทุกคน ตรงนี้เลยเพื่อน เนี่ย ตรงหน้าประตูเนี่ย เข้ามาล้างเรือนกระจกด้านข้างนะครับ ตะไคร่เนี่ยเกาะเต็มเรือนกระจกเลยนะครับ ว่าอาจจะมีความชื้นเกิดขึ้นมา นี่ก็เป็น อีกด้านหนึ่งครับ ด้านข้างนี้ เฮ้ยทำไมคนนี้ไม่เคยช่วยเราทำงานเลยฮะเนี่ย ยืนมองครับ เขาล้างตรงพื้นให้สะอาดก่อนนะครับ ทุกคน เฮ้ย เธอฉีดไม่เป็นที่อ่ะ นี่นะครับ ฉีดน้ำแรงดันสูงครับ ว้าว แจ๋ว เฮ้ย ยังมีด้านหลังอีกเหรอเนี่ย โอ้โห ดูเขียวอี่เลยครับ ไปตรงหน้าประตูก่อนนะครับ ล้างตรงก้านนี้ โอเค เรียบร้อยครับ เรือนกระจกใหม่เอี่ยมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะไปล้างทางเดินนะครับ ที่ทอดออกมาจากเรือนกระจกอีกทีนะฮะ ว่าถ้าล้างไม่สะอาดเนี่ย คนเดินผ่านไปผ่านมาจะลื่นหัวแตกก็ได้นะฮะ ครับ อันนี้ไล่ฉีดสเปรย์มาจนถึงตรงโซน น้ำพุนะฮะ นี่น้ำพุที่ขาดการดูแลมาอย่างเนิ่นนานครับ <laughs> ฉีด ปรื๊ด ล้างให้มันสะอาดครับ แรงดันน้ำของเราสูงมาก วันนี้เราก็เปลี่ยนหัวปืนแรงดันใหม่มาแล้วนะฮะ <laughs> หัวยาวกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าใครจะมานั่งทำกิจกรรมระหว่างเลิกเรียนได้นะครับ ตรงนี้มันจะได้สะอาดหน่อยฮะ โหดูแรงดันน้ำแรงมาก น้ำก็ไปเร็วมากด้วยครับเนี่ย ว้าว ดูครับล้างอย่างรวดเร็ว เฮ้ย โห ตรงนี้มีคนมาช่วยกันล้างเยอะมากครับ เพื่อความสะอาด เย้ โอเคครับนี่ครับด้านบนน้ำพุนะครับ เอาให้คลีนครับ โอ้ ล้างแบบคลีนนี่ผมไปอัปเกรดถังน้ำมาเพิ่มเติมด้วยนะครับตอนแรกมันเป็นถังขึ้นสนิมใช่ไหม อันนี้เป็นถังแบบดูดีขึ้นมาหน่อยละ ราคา 1,000 นะครับ ก็ด้านบนครับปื๊ดโอ้โหนี่อัดไปเลยครับปั๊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 บ อัดยาวไปเลยครับตรงนี้ มันต้องออกแบบว่าทุกซอกทุกมุม นี่ดูความก้าวหน้าของการล้างเราอยู่ที่ 35% แล้วนะฮะ ถึงจะ complete นะครับเฮ้ยโอ้โหมีวิญญาณตามติดมาด้วยเนี่ยคนนี้ แปดอัดไปเลย นี่อีกด้านหนึ่ง โอ้คนนั้นเขาแบบว่า <laughs> ตั้งใจฉีดมากเลยนะครับฉีดแบบไกลมาก ตรงขอบๆนิดนึงนะฮะ โอเคอันนี้ก็น่าจะสะอาดหมดจดแล้วเนี่ย ตรงนี้หมดแล้วเราก็จะไปไล่พื้นที่ ตรงทางเดินแล้วก็อันนี้เป็นโซนบ้านนะครับโอ้โห ดูความเขรอะของบ้านครับเพื่อนๆปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านด้วยนะเนี่ย เราก็ไล่จากตรงพื้นทางเดินไปก่อนเลยครับตรงนี้ แล้วก็ตรงก้อนหินครับโอ้โหตรงนี้มีแอบซอกหลืบ เฮ้ยมีเงิน 4,000 แล้วน่าจะซื้อถังน้ำเพิ่มได้แล้วเนี่ย นี่ไงถังน้ำคู่จัดไป สุดยอด โอ้โห นี่เป็นโซนที่กินข้าวนะครับกับโซนเตาเอาไว้ทำกับข้าวนั่นเองนะ อันนี้อัดไปจากภายนอกกันเลยครับ จะไปทนกินข้าวกันได้ไงครับเลอะขนาดนี้ เล่นตรงโซนครัวให้คอมพลีทกันเลยครับเพื่อนๆนี่ครับอาจไปตรงเตาปิ้งขนมปังฮะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นเร็วมากเลยพอล้างที่บ้านแล้วอะ ตรงกำแพงบ้านปึ๊บขึ้นมาที่เสา โหดูตรงนี้ครับ สุดยอด โต๊ะเครือสุดๆนะฮะ นี่เราก็จะมาไล่ด้านข้างบ้านต่อนะครับ จากโซนครัวเมื่อกี้ครับ นี่ครับยิงจากระยะไกลครับผม ฟืบไล่ไปด้านบนฟืบ นี่ครับสะอาดเอี่ยม นี่ก็ตรงด้านข้างบ้านครับ ค่อยๆไล่ไปนะฮะ นี่กระจกแบบใสแล้วอะตอนนี้ <laughs> เจ้าของบ้านน่าจะดีใจนะ เรียบร้อยครับ เก็บหมดนี้ขึ้นหลังคาต่อครับ ครับดูความมานะ ของทีมงานเรานะ หลังคาก็ฉีดอะดูดิ ไล่เก็บขอบหลังคานะครับ แล้วก็มาเก็บด้านบนต่อครับอ้าวน้ำหมดพอดี ทำงานด้วยความวิบากครับ <laughs> ก็มาไล่ด้านข้างนะครับ มา ที่โคลนนี่หลุดออกมาแบบเยอะมาก อันนี้ก็เป็นตรงตะแกรงหลังคานะครับ ที่มีขี้โคลนขี้ฝุ่นเกาะอยู่เหมือนกันครับตรงนี้ สุดยอดแห่งความเลอะเทอะ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์การ complete ในเขตนี้ก็อยู่ที่ 91% แล้วนะครับ ใกล้ความจริงแล้วฮะ ส่วนนี้มันจะต้องสะอาด อยู่ที่ 93% แล้วนะฮะ ก็ไปฉีดตรงโซนข้างในตัวบ้านต่อ โอ้โห ประตูเก่ามากครับ หน้าต่างก็สกปรกแล้วครับ นี่ครับ ฉีดไล่ฉีดด้านบนนะฮะ <laughs> ต้องแหงนคอฉีดนะฮะตรงนี้ เป็น 98% สุดท้ายแล้วนะครับ ใกล้ความจริงแล้วครับ ความสวยงามครับ นี่ สะอาด โอเค เดี๋ยวเก็บงานอยู่นิดหน่อยครับ เรียบร้อยครับผม นี่แล้วก็เคลียร์ในแมปนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆโหสะอาดหมดจดมากครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้ามาเล่นแมปนี้นะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนเดิมเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีนะครับ